สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้นะครับลุงต๋อม ว่าจะพาไปดูตู้ฟักแต่ตอนนี้ตู้ฟักไข่ของลุงต๋อมที่ทำมาหลายๆรอบเนี่ยลุงต๋อมพักไว้นะครับไม่ได้ใช้แล้วก็เดี๋ยวคงต้องซ่อมเพราะว่ามอเตอร์ก็ใช้ไม่ได้นะครับพอเราใช้ไปนานวันเข้ามันก็เริ่มเป็นสนิมเนาะเหมือนกับว่าไอ้ตัวมอเตอร์ไม่ทำงานก็เลยต้องพักก่อนตอนนี้ไม่ได้ฟักนะครับแล้วก็ปล่อยให้แม่ไก่ฟักเอง แต่วันนี้เนี่ยอยากจะพาไปชมตู้ฟักไข่ของ จักรีฟาร์มนะครับอยากพาไปชมตู้ฟักไข่ของจักรีฟาร์มไปดูการผลิตตู้ที่ได้เป็นมาตรฐานเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะเอาไปทำตู้ฟักไข่แล้ว เพิ่มจำนวนลูกไก่เยอะๆหรืออยากผลิตลูกไก่ขายเนาะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันให้พี่จักรีพาชมตู้ฟักไข่นะครับ พี่จักรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับลุงต๋อมมาที่จักรีฟาร์มที่101นี่มาดูตู้ฟักไข่ครับ พี่จักรีผลิตแล้วก็ส่งจำหน่ายทั่วประเทศ ให้พี่จักรีเล่าให้ฟังหน่อยตู้นี้คือตู้ขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นตู้ขนาด 704 ฟองนะครับ 704 ฟอง ถ้าเป็นตู้ไก่นะครับ ถาดไก่จะได้ 704 ฟอง แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นถาดเป็ดแบบนี้นะครับถาด 63 ฟอง
ครับ
รูมันจะใหญ่นะครับ ถาดนี้ทั้งหมด 63 ฟองต่อ 1 ถาดนะครับ มันจะได้ 504 ฟองนะครับจำนวนฟองก็จะลดลงตาม
ครับ
ขนาดของถาดนะครับ
ตามขนาดของถาดหมายความว่าเราเปลี่ยนถาดได้
เปลี่ยนถาดได้ 4 ประเภทถาดครับก็คือถาดเป็ดนะครับ
ครับ
ถาดไก่ ถาดห่านและถาดนกกระทานะครับ
ครับ ครับ
ได้ 4 ประเภทถาดนะครับ
ครับ ถ้าผู้จะเอาไปฟักไข่เนาะ
ครับระบบทำความร้อนก็จะมี 2 ระบบครับมีหลอดไฟกับฮีตเตอร์ด้วยนะครับ
ครับ
มี 2 ระบบนะครับ เป็นตัวสำรองนะครับ สำหรับเวลาที่อาจจะมีตัวหลอดไฟช่วย แล้วก็ใช้เปิดหลอดไฟช่วยได้นะครับ
ครับ
ครับ ตัวนี้ control ก็ใช้รุ่นนี้นะครับ XM18D ด้านในนะครับ
ครับ
ด้านในก็จะเสริมด้วยพวก solid state นะครับ เพื่อ
ครับ
ยืดอายุการใช้งานของ control ตัวนี้นะครับ
เวลาเขาตัดสวิตช์ไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ระบบความชื้นเป็นยังไงครับตัวนี้
ระบบความชื้นนะครับ ก็จะทำหมอกด้วยตัวทำหมอกอยู่ตรงนี้นะครับห้องนี้ห้องผสมอากาศนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะทำหมอกแล้วก็ดูดเข้าไปภายในห้องฟักนะครับ
ครับ
แล้ววนอากาศกลับมานะครับ และอากาศภายนอกก็จะเข้าตามรูนี้นะครับ
ก็คือมีรูเข้า
รูนี้นะครับ รูอากาศนะครับรูอากาศเข้านะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับ
เขาจะส่งอากาศเข้ามาที่ตู้แล้วก็ระบบกับไข่เป็นยังไงครับตัวนี้
ครับ เป็นอัตโนมัตินะครับ
ครับ
เป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยหรือคือระบบตัวควบคุมตัวนี้นะครับ จะควบคุม
ครับ
อุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ
ครับ
ความชื้นอัตโนมัติ กับไข่อัตโนมัติ
ครับ
ดูดแก๊สอัตโนมัติ
อืม
ดูดอุณหภูมิเกินอัตโนมัติ
ครับ
นะครับ แล้วก็ เติมน้ำอัตโนมัติด้วยครับเติมน้ำเข้าเครื่องอัตโนมัตินะครับ
หมายความว่าเราต่อท่อน้ำมาถังน้ำมาได้เลย
ถังน้ำด้านนอกหรือถอกับท่อประปาก็ได้ครับ
ครับ
มันก็จะไหลเข้ามาในเครื่องควบคุมระดับน้ำด้วยลูกลอยนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ตรงนี้ก็จะมีตัวพ่นหมอก
ครับ
วางอยู่นะครับ
วางอยู่ตรงนี้ครับ
เพื่อพ่นหมอกทำความชื้นครับ
ครับ แล้วเวลาส่วนที่เป็นส่วนเกิดเราเกิดข้างล่างได้ไหมครับหรือยังไงพี่จักรี
เกิดด้านล่างได้เลยครับเกิดด้านล่างได้เลยเพราะตัวนี้มันตู้ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเรา มีตู้เกิดมันก็จะสิ้นเปลืองนะครับงบประมาณนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฟักบนชั้นฟักแล้วก็เกิดด้านล่างได้เลยนะครับ
อ๋อครับ พร้อมเลยสำหรับผู้ที่อยากจะฟักลูกไก่ลูกเป็ดเนาะ
ครับ
คนที่อยากทำฟาร์มและอยากจะผลิตลูกเป็ดลูกไก่จำหน่ายด้วย
ครับ
อันนี้มีคนจองหรือยังครับตู้นี้
มีนะครับตัวนี้จะเป็น ไปฟักไก่งวงที่เอราวัณจังหวัดเลยนะครับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยทั้งสองตู้เลยนะครับ
ครับอ๋อจอง ทั้งสองตู้เลยนะครับขนาดใหญ่นะครับก็เห็นพี่จักรีบอกว่าผลิตไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
คนที่อยากได้ก็โทรมาจองก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับจะได้ผลิตให้เพราะว่ายังไงก็ผลิตไม่ทันผมว่า
ครับ ครับ
คนก็สนใจเยอะทีนี้
ครับ
ผมอยากจะไปขอความรู้เรื่องตู้ฟักไข่เป็ดว่าเราจะต้องตั้งอุณหภูมิหรือพ่นน้ำยังไงเพราะผมไม่เคยรู้เลยพี่จักรีพาไปชมหน่อยครับผม
ได้ครับครับผม
ครับ เอาละครับโปรดติดตามคลิปตอนที่2นะครับเดี๋ยวลุงต๋อมจะพาไปชมเทคนิคการฟักไข่เป็ดอันนี้เป็นผลงานของตู้ฟักไข่ที่พี่จักรีได้ทำแล้วก็ฟักไก่เป็นลูกไก่ไข่นะครับลูกไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดลุงต๋อมไปขอมาเลี้ยง <laughs> แล้วก็อันนี้ไก่งวงนะครับไก่งวงไก่ไข่นะครับก็มีทั้งไฮบริดด้วยทั้งโรดไอแลนด์เรดด้วย เนี่ยได้ผลงานแบบนี้เลยนะครับผลงานตู้ฟักไข่ของพี่จักรี แล้วก็เห็นแล้วเนี่ยนะครับก็น่าภูมิใจเนาะเราผลิตลูกไก่ได้เองเดี๋ยวยังไงลุงต๋อมจะพาไปชมเทคนิคการฟักไข่นะครับเพื่อให้ได้ไก่สวยงามแบบนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์เป็นแม่พันธุ์ประจำฟาร์มของเราแล้วเราก็สามารถที่จะผลิตเพิ่มจำนวนไปได้เรื่อยๆแล้วส่งขายได้ด้วยสร้างรายได้ได้นะครับส่วนราคาตู้ฟักไข่โทรสอบถามพี่จักรีโดยตรงเนาะอาจจะมีค่าขนส่งด้วยครับ